สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์คาล่า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่ม 3 เลขที่ 11 มีหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของกลุ่ม 5A ครับ
สวัสดีครับ ผมนายการพัฒน์ ต้นเย็น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่ม 3 เลขที่ 7 เป็นสมาชิกของกลุ่ม 5A ครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัชพล เหลืองศรีเพชร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 กลุ่ม 3 เลขที่ 5 ทำหน้าที่เป็นเลขาของกลุ่ม 5A ครับ
โครงงานเรื่องแยมส้มเช้งที่มาและความสำคัญ จากการสังเกตในปัจจุบันพบว่ามีผู้บริโภคที่นำส้มเราไปผลิตต่อยอดด้วยวิธีต่างๆ เช่น การนำไปทำแยมส้มเช้ง น้ำส้ม กลิ่นน้ำหอมส้ม เป็นต้น เราจะเห็นได้ว่ามีผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าเราไปนำไปต่อยอดและได้กำไรได้ดีกว่าเรา เราจึงคิดหาวิธีที่จะนำผลลบทางด้านนี้ให้มาเป็นผลประโยชน์แทน วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับผลไม้ส้มเช้ง 2. เพื่อคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ 3. ค้นหาสูตรลับในการทำ 4. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการหารายได้ใหม่ ตัวแปรต้น ผลิตภัณฑ์แยมส้มเช้ง ตัวแปรตามความพึงพอใจของผู้บริโภค ตัวแปรควบคุมส่วนผสม ปริมาณวัตถุดิบ และอายุของแยม กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นม.5/3 โรงเรียนขานุวิทยา จำนวน 20 คน กระปุกละ 55 บาท
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สร้างรายได้ลดรายจ่าย 2. ได้ผลิตภัณฑ์ที่สะอาดและปลอดภัย 3. ได้เรียนรู้วิธีการนำเอาส้มมาแปรรูป 4. ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
การทำโครงงาน 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ และส่วนผสมผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาแปรรูปได้แก่ ส้มเช้ง มะนาว น้ำตาล ผงเจลาติน น้ำอุ่น หัวเชื้อกลิ่นส้ม เกลือ น้ำผึ้ง 2. ปอกเปลือกส้มเช้ง เอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อและเอาเมล็ดออก 3. นำเอาเนื้อส้มที่ผ่านการคัดกรองเมล็ดมาใส่ในหม้อไว้ แล้วเคี่ยวประมาณ 5 นาที 4. ใส่ส่วนผสมที่เตรียมมาได้แก่ น้ำตาล 500 กรัม มะนาว 5 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1/2 ช้อนชา 4. น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ 5. นำเจลาตินที่เป็นแบบผงปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะไปผสมกับน้ำอุ่น 4 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากัน 6. จากนั้นนำเจลาตินที่ผสมน้ำอุ่นแล้วเทใส่เนื้อส้มที่เคี่ยวไว้ 7. จากนั้นเคี่ยวเพิ่มไปอีก 15 นาที เพื่อให้น้ำระเหยออกจนเนื้อส้มมีลักษณะเหนียวหนืด 8. พักไว้ให้หายร้อน จากนั้นนำไปใส่กระปุกแก้ว และนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ 1 คืน
ผลที่ได้รับจากการประเมิน ความคงทนของผลิตภัณฑ์ ได้ค่าเฉลี่ยเป็น พึงพอใจมาก ผลที่ได้รับจากการประเมิน รูปทรงสวยงาม ได้ค่าเฉลี่ยเป็น พึงพอใจมาก ผลที่ได้รับจากการประเมิน ความคงทนของผลิตภัณฑ์ ได้ค่าเฉลี่ยเป็น พึงพอใจมาก ผลที่ได้รับจากการประเมิน ความเหมาะสมกับราคา ได้ค่าเฉลี่ยเป็น พึงพอใจมาก ผลที่ได้รับจากการประเมิน สามารถกินได้จริง ได้ค่าเฉลี่ยเป็น พึงพอใจมาก
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 2 เงื่อนไขได้แก่ ความรู้คุณธรรม 3 หลักการได้แก่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 4 มิติได้แก่ ด้านวัตถุ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านวัฒนธรรม ปิด
ความรู้ 1. ขั้นตอนในการทำแยมส้มเช้ง 2. ส่วนผสมในการทำแยมส้มเช้ง 3. อุปกรณ์ในการทำแยมส้มเช้ง 4. ระยะเวลาในการทำแยมส้มเช้ง 5. ควบคุมอุณหภูมิและความร้อน ด้านคุณธรรม 1. ความซื่อสัตย์ควบคุมปริมาณแยมของแต่ละกระปุกให้เท่าๆกัน 2. ความอดทนมุ่งมั่นในการทำงาน 3. ใฝ่เรียนรู้หาสูตรใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร
ความพอประมาณ 1. วัตถุหาได้จากในบ้าน 2. ความตั้งใจที่จะคิดค้นสูตรใหม่ๆ 3. การแบ่งเวลาให้ถูกต้อง 4. ระยะเวลาในการทำงาน ความมีเหตุผล 1. นำองค์ความรู้มาสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ 2. มีเงินออมมากขึ้น 3. รับประทานเองได้ 4. สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ในการสืบสานวัฒนธรรมไทย 5. สร้างอาชีพระหว่างเรียน ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 1. ทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ในการทำและวางแผนการจัดการให้เรียบร้อย 2. กระบวนการในการทำแยมส้มเช้ง 3. ทักษะในการปอกเปลือกส้มเช้ง ด้านวัตถุ 1. สร้างรายได้ลดรายจ่าย 2. ได้ผลิตภัณฑ์ที่สะอาดและปลอดภัย ด้านสังคม 1. ได้มิตรในการแจกจ่ายเพื่อนบ้านและเพื่อนที่ร่วมกันทำ 2. เข้าใจความสามารถของสมาชิกในกลุ่ม ด้านวัฒนธรรม 1. อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้เกิดประโยชน์ 2. อนุรักษ์ผลไม้ส้มเช้งไม่ให้เกิดการสูญหาย ด้านสิ่งแวดล้อม 1. ใช้ผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเกิดคุณค่าทางด้านต่างๆ เช่น 1. การนำเปลือกไม้ที่ไม่ใช้แล้วไปหมักเพื่อทำเป็นปุ๋ย แล้วนำกลับมาใช้อีกที 2. นำมาสกัดเป็นกลิ่นส้ม